ทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ดวงจันทร์ ณ ต่างแดน ซึ่งนำเสนอรายการโดยคุณป้าเพนนี เพ็ญพิสุทธิ์นะคะ ค่ะ วันนี้คุณป้ามีเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ไว้เตือนตน และเตือนเพื่อนร่วมงานคนไทยนะคะ เพื่อไม่ให้ไประกำลำบากได้ค่าแรงไม่เป็นดั่งที่คิดที่ต่างประเทศค่ะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ประสบการณ์จริงเมื่อไปทำงานที่ต่างแดนของชายไทยคนหนึ่งนะคะ ประสบการณ์จริง เมื่อไปทำงานต่างแดน การได้สัมผัส ได้พบเห็นลักษณะการทำงาน เมื่อไปอยู่ที่ประเทศอิสราเอลค่ะ ท่านนี้ไปโดยกรมการจัดหางานนะคะ เชิญติดตามชม รับชม รับฟังได้เลยนะคะ เมื่อเราไปหางาน และได้งานทำที่ประเทศอิสราเอล ประเทศนี้จะมีกลางวันที่ร้อนมากในฤดูร้อน กลางคืนอากาศจะหนาวเย็น และลักษณะอากาศจะแตกต่างกันไปตามแต่ละภาคค่ะ คุณป้าเพนนีขออนุญาตเล่าประสบการณ์ของคุณผู้ชายท่านนี้ โดยไม่ให้เห็นภาพประกอบนะคะ จะมีเพียงแค่ตัวหนังสือบรรยาย ซึ่งคุณป้าจะอ่านให้ฟังนะคะ ขอเล่าประสบการณ์ในอิสราเอลนะครับ เพื่อนๆท่านใดรำคาญ ข้ามเลยนะครับ ไม่ต้องอ่าน ผมเข้าอิสราเอล ปี สองพันสิบสี่ ไปทำงานอยู่ภาคใต้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ การงานการเงินโอเคทุกอย่าง ถึงมันจะไม่ถูกต้อง ได้ครบถ้วนตามที่อบรมมา ว่าชั่วโมงละเท่านั้นเท่านี้ แต่ที่ผมโอเคก็คือ ยอดรายรับแต่ละเดือนสูงมาก ก็เลยไม่ได้สนใจว่ารายได้ที่ได้ จะได้ตามที่อบรมมาหรือไม่ เมื่อหมดช่วงหน้างาน มีเวลาพักประมาณ สองถึงสาม เดือน งานที่ผมทำได้ทำการหยุดเพาะปลูก ผมถูกออฟฟิศส่งรถมารับ เพื่อให้ไปทำงานที่ภาคเหนือ จะต้องไปเก็บผลไม้ต่างๆ เป็นเวลาประมาณ สาม เดือน จึงจะกลับลงมาภาคใต้ใหม่ ตอนนี้ที่เดิมที่ผมทำงาน ก็จะเหลือคนเฝ้าไร่ไม่กี่คน เพื่อเตรียมดิน ตากดิน ฆ่าเชื้อ และแมลงในดินครับ การเก็บผลไม้ที่ภาคเหนือทำให้ผมรู้สึกไม่โอเคครับ เพราะว่าค่าจ้างที่ผมได้รับมันน้อยมาก น้อยจนเรารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกว่าทำไมต้องมาเสียเวลาทำงานที่ได้ค่าจ้างต่ำๆ แต่ผมก็ขัดออฟฟิศไม่ได้ ขัดนายจ้างไม่ได้ เขาแบ่งเรามาทำงาน เราก็ต้องมา ต้องทำใจ จำใจ ทำให้งานจบเร็วๆ เพื่อจะได้กลับไปภาคใต้ ภาคใต้ถึงมันจะร้อน แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหา ปีต่อมาผมก็ได้ไปช่วยงานแถวภาคกลาง ผมไปช่วยงานแถวภาคกลางหลายที่ และผมก็ได้กลับไปที่ภาคเหนืออีก สิ่งที่ผมนึกไม่ถึงก็คือ แม้ว่าจะผ่านมาห้าปีแล้ว แต่ค่าแรงที่ภาคเหนือ ตรงที่ผมไปทำงาน พวกเขาก็ยังได้รับชั่วโมงละ ยี่สิบ เชคเกลอยู่เหมือนเดิมครับ ผมกลับมาภาคกลางอีก ก็เหมือนกันอีก ขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นทุกปี นายจ้างเหล่านี้ก็จะกอดคอกันจ่ายอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปี ถามว่าแล้วมันจะเดือดร้อนอะไร ก็อย่าลืมว่าในชีวิตประจำวันเรา เราต้องซื้อของกินของใช้ในร้านค้าของเขา ที่เขาปรับราคาสินค้าขึ้น ปีหนึ่งไม่รู้กี่รอบ แล้วค่าแรงคุณคงที่ แต่ของแพงขึ้นแพงขึ้น ไหวหรือครับ บางคนขอย้าย ก็ไม่มีที่ลง เมื่อขอกลับบ้าน กรมแรงงานก็พยายามเร่งคนส่งไปทำงานใหม่ ก็ได้กินค่าหัวคิวไป แต่เรื่องค่าแรงที่คนไทยได้รับก็อยู่อย่างนั้น ภาครัฐไม่มีความสามารถอะไรจะไปควบคุมนายจ้างอิสราเอลเหล่านี้ได้ สมมุติมีนายจ้าง สามสิบ คน ก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคนที่เข้าร่วมโครงการรัฐบาลอิสราเอล และจ่ายตามค่าจ้างขั้นต่ำ แต่อีก ยี่สิบเก้า คนก็กดราคาไม่เป็นไปตามที่กรมแรงงานอบรม แรงงานก็อยู่กันตามยถากรรม เวลามีปัญหาเมื่อโทรไปปรึกษาล่าม แทนที่ล่ามจะช่วย ล่ามก็ขี้เกียจ และยังซ้ำเติมเข้าให้อีก ชีวิตของแรงงานลูกจ้างที่ประเทศอิสราเอล ก่อนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงาน ทุกคนต่างก็ได้รับการอบรม เพื่อให้มีความพร้อมในการทำงานเหมือนกันหมด แต่เมื่อไปถึงอิสราเอล บางคนโชคดีได้เงินเดือนเกือบแสนบาท บางคนโชคร้ายได้เดือนละ สามถึงสี่ หมื่น ก็พยายามใช้อย่างประหยัด ส่งให้ทางบ้านประมาณ สองหมื่น เงินเดือน สองหมื่น ทำมาหากินที่ประเทศมาเลเซียก็จะได้เงินเดือนพอๆกัน อันนี้เป็นอุทาหรณ์ว่า ฟังดูดีว่ารัฐส่งค่าหัวไปถูก แต่ว่าไปด้วยหน่วยงานที่รัฐส่งไปก็จริง แต่พอไปถึงมีบริษัทจัดหางานของอิสราเอล มาบริหารจัดการ ส่งคนมั่วซั่วไปหมด เละเทะมาก จะบอกว่าอยู่ที่ดวงมันไม่ใช่นะ เพราะเราศึกษามาก่อน ว่าเราต้องได้รับค่าแรงอย่างไร อันนี้ก็เป็นช่องโหว่ในการทำงานระหว่างประเทศ ถามว่า คนที่ได้เงินเดือนต่ำๆ แล้วต้องจ่ายค่าหัวให้รัฐ ได้เงินเดือนเล็กน้อย จะคุ้มค่าไหมที่ได้ไปทำงานต่างประเทศ พอไปอยู่จริง เรื่องราวกลับตาลปัตร ไปคนละแบบไม่เหมือนที่รัฐประชาสัมพันธ์ บางคนอยู่ สี่ห้า ปี มีเงินเก็บแค่สองแสน สี่ห้าปี มีสองแสน ถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะ แต่คนที่ได้เยอะกว่านี้ ก็มาลง YouTube บอกว่าได้เงินดี คนที่ไม่ได้เงิน ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะมาลง YouTube ผมหวังว่าวีซ่าการเกษตรที่ประเทศออสเตรเลีย คงจะไม่ซ้ำรอยเดิมเหมือนประเทศอิสราเอลนะครับ ผมขอให้รัฐปรับปรุงขึ้นครับ ค่ะ จากการที่คุณผู้ชมได้ฟังมา คุณผู้ชมก็จะเข้าใจแล้วนะคะว่า การเลือกนายจ้างเป็นสิ่งสำคัญ นายจ้างที่เข้าร่วมโครงการจะให้ค่าจ้างตรงตามที่กฎหมายกำหนด การสมัครงานกับหน่วยงานของรัฐ จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ผู้ที่มีประสบการณ์ก็บอกว่าอิสราเอล กระทรวงแรงงานก็จัดหาคนไป แต่ให้เอกชนเป็นผู้คัดเลือก และเมื่อไปถึงอิสราเอลแล้ว ก็เจอนายจ้างที่ทำสัญญากับรัฐบาลเพียงน้อยรายมากๆ ก็ต้องระวังตัวกันค่ะ เพราะอนาคตวีซ่าการเกษตรเฟสสอง ก็จะมีตัวแทนเอกชนมาคัดเลือกคนไปทำงานอย่างแน่นอน และเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะได้ทำงานร่วมกับนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการ ได้เป็นเวลานานเท่าไหร่ ได้กี่ปี ถ้าได้ห้าปีก็จะดีมากใช่ไหมคะ ค่ะ มีผู้สนับสนุนความคิดเห็นของคุณผู้ชายที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลห้าปีมานะคะ คุณป้าจะนำมาให้ฟังค่ะ ครับ คุณพี่พูดถูกครับ รัฐจัดส่ง อันนี้ไม่ผิดเรื่องจริง แต่ให้บริษัทเอกชนมาช่วยจัดหาแรงงานนี่สิ มันจะยุ่งยาก เอกชนก็มีหลายแห่ง เวลาเก็บเงิน ก็เก็บกับเราแตกต่างกัน พอเขาเก็บเงินเสร็จ เขาก็ส่งให้ทางรัฐ ทางรัฐก็นำคนเหล่านั้นมาอบรมระเบียบต่างๆ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันดูเละเทะมากๆครับ ผมหวังว่า ปัจจุบันอิสราเอลคงไม่เป็นแบบนี้ และผมก็คิดว่าออสเตรเลีย ที่จะทำเรื่องต่อไป รัฐบาลจะมีการปรับปรุงรูปแบบ เพื่อที่จะไม่ให้คนไทยโดนกดค่าแรงนะครับ ค่ะ คุณป้าเพนนีก็อยากให้หน่วยงานของรัฐ คือกระทรวงแรงงานและกรมการจัดหางาน บริหารงานวีซ่าการเกษตรได้คุณภาพ และช่วยเหลือคนไทยได้อย่างแท้จริง ได้เจอนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการ และนายจ้างจ้างงานคนไทยได้ยาวนานจนครบถ้วน ตามเวลาของวีซ่า ไม่ต้องเจอนายจ้างนอกโครงการวีซ่าการเกษตรค่ะ ค่ะ ขออนุญาตรบกวนเวลาคุณผู้ชมสักครู่นะคะ คุณป้าขอประชาสัมพันธ์ ตอนนี้คุณป้าได้ทำภาพและคลิปวิดีโอของผู้ที่จ้างให้คุณป้าทำเรซูเม่และแนะนำการสมัครวีซ่าการเกษตรแล้วค่ะ คุณป้าไม่ได้เป็นเอเย่นต์นะคะ แต่คุณป้ารับจ้างทำประวัติ และก็เตรียมเอกสารเพื่อสมัครวีซ่าการเกษตร เตรียมความพร้อมให้ทุกๆคนที่สนใจ ช่วยปรับปรุงเนื้อหา การกรอกเอกสารที่จะมีในอนาคต คือทุกอย่างคุณป้าจะเตรียมเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้ ยกเว้นเอกสารประจำตัว ที่ต้องไปใช้การแปลในสถาบันที่รับรองการแปลเอกสารค่ะ คุณป้าจะแนะนำเรื่องการสมัครวีซ่าการเกษตรจนคุณผู้ชมที่สนใจจ้างคุณป้าเนี่ยสามารถสมัครได้อย่างครบถ้วน ไม่ผิด แล้วก็คุณป้าจะสมัครงานที่ประเทศแคนาดาให้ด้วยอีกหนึ่งแห่ง ในราคา สองพัน บาท หลังจากสอบวีซ่าการเกษตรเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจให้ช่วยเตรียมเอกสาร เตรียมความพร้อมในการสมัคร ติดต่อคุณป้าได้นะคะ รับรองคุณจะได้สมัครในวันแรกของวีซ่าการเกษตรที่เปิดรับเลยค่ะ และคุณป้าจะช่วยเลือกบริษัท เลือกฟาร์มที่มีคุณภาพ ที่เป็นบริษัทใหญ่ๆ ที่เป็นฟาร์มที่ดี เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อยค่ะค่ะ ท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอแล้วถูกใจ ชื่นชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ท่านใดที่สนใจงานวีซ่าการเกษตรประเทศออสเตรเลีย อย่าลืมกดติดตามนะคะ คุณป้าขอฝากไว้ว่า ให้ทุกคนพยายามตั้งใจในการสมัครงาน จนกว่าจะถึงจุดหมาย เมื่อเราได้ไปทำงานด้วยวีซ่าการเกษตรกันนะคะ ทุกท่านโปรดรอฟังข่าวจากกรมการจัดหางาน เรื่องรับสมัครเฟสสอง จึงสมัครกันค่ะ ค่ะ คุณป้าหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงจะได้รับสาระจากคลิปวิดีโอที่คุณป้านำเสนอนี้ ก่อนจากกันคุณป้าเพนนีขอให้คุณผู้ชมทุกคนโชคดีมีความสุข และท่านใดที่สนใจอยากจะให้คุณป้าทำเอกสารเพื่อสมัครงาน เช่น เรซูเม่ ประวัติการทำงานที่เป็นรูปภาพและคลิปวิดีโอเป็นภาษาอังกฤษ สามารถติดต่อคุณป้าได้ ตามเบอร์ไลน์และเบอร์โทรท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณป้าตั้งใจอย่างยิ่งที่จะเตรียมความพร้อมของผู้สมัครให้ดีที่สุด คุณจ่ายเพียง สองพัน บาท คุณป้าสมัครออนไลน์ให้ แต่ถ้าหากบริษัทจัดหางาน หรือหน่วยงานราชการให้สมัครรูปแบบอื่น คุณป้าก็จะทำให้ด้วยค่ะ ในราคางบประมาณ สองพัน บาท รับ ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนมกราคมนะคะ หลังจากเดือนมกราคมแล้ว คุณป้าจะขึ้นราคานะคะ ไม่ใช่ สองพัน บาทแล้วค่ะ เนื่องจากจะต้องมีคนที่สนใจเยอะมากขึ้นแน่นอน คุณป้าเลยจะนำไปจ้างโรงเรียนสอนภาษาช่วยสมัครให้ อ้อ เกือบลืมประชาสัมพันธ์นะคะ สำหรับเอกสารทางราชการ หรือใบรับรองผลการเรียนต่างๆ ที่จะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ คุณผู้ชมจะต้องให้สถาบันที่ได้รับการรับรอง มีใบอนุญาตการแปล แปลให้นะคะ ค่ะ ท้ายนี้ คุณป้าก็ขอไปจริงๆแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ